สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็อุดมก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับเพื่อนๆมื้อนี้ อ่าจะนำเสนอเรื่อง อ่าปลูกทดแทนนะครับ ปลูกทดแทนต้นที่มันบ่สมบูรณ์นะครับ เฮาก็บ่มีความหวังนำมันปานใดนะครับต้นใหญ่แต่ว่ามันมีแต่โรค มันบ่ปกตินะครับเพื่อนๆ เพื่อนเขาสามปีนะครับ โอ้นครับสามปีเขา ใหญ่ สูงแล้ว นี่นะครับสามปีของเขาโพ้นหอด สูงได้ครึ่งต้นมะขามใหญ่แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้กลับมาเบิงเพิ่น นี่แหละครับ เพียงข้อนี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ได้ทำการมาปลูก ปลูกแข่งขันกันไปเลยเพื่อนๆ พอเอาต้นนี้มาปลูกปุ๊บนะครับ มูซันคิงนะครับปลูกได้ เดือนกว่าๆนะครับเดือนกับอีก สิบสองวันนะครับเดือนอีกสิบสองวัน ได้ทำการเปลี่ยนใบ แตกยอดใหม่นะครับมูซันคิงนะครับ พุ่งแบบกระทันหันเลยครับพวกมูซันคิงนี่ นี่ รู้สึกว่าต้นนี้ก็จะเริ่มสวยขึ้นน้ำเขานะครับสงสัยเพิ่นยัน ย่านโดนคุดออกนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าทุเรียนนี่มันก็จะมัก แข่งขันอยู่นะครับเพื่อนๆ แตกยอดน้ำเขาอีกใบเขียวเลยครับ ย่านย่านเฮาขุดถิ่มเนาะครับพี่น้อง แต่คิดว่าจังใดก็ สิสู้มูซันคิงบ่ได้หรอกครับเบิ่งเพิ่น แค่ เดือนหนึ่งกับอีกสิบมื้อนี่ก็ยัง สุดยอดแล้ว มูซันคิงนี่ ขนาดเจอร้อนนะครับเมื่อกี้นี่โอ้ยร้อนสามสิบแปดถึงสี่สิบสององศานะครับ ก็ได้เอานี่มาซอยนะครับที่กำบังซอยสักหน่อยนึง ยังงามเสยนะครับพี่น้อง นี่ก็งามเสย พูดอ่ะ อ่าภาคอีสานเฮานี่ ถ้ามันจะหนาว แล้วก็ร้อนแห้งนะหนาวแห้งแบบนี้นะเพื่อนๆไม่อุดมก็อยากแนะนำเพื่อนๆเล่นมูซันคิงผีแล้วครับ เนี่ย ปลูกธรรมดาธรรมดาเฮาเลยครับเพื่อนๆเบิ่งเพิ่นแตกยอด อุ่นใจขนาด กับบ่ใบน้อยปานใดเด้ครับเพื่อนๆ พุ่นน่ะ อันนี้พ่นยาแมลงไว้นะครับมันแตกยอดหลาย ต้องแมลงซอย นี่อีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆต้นนั้นก็สามปี มีปัญหานะครับ สามปีนกยิบ อยากมีปัญหาหลายอยู่ต้นนี้ก็ได้ อ่า เราก็ได้ทำการปลูกทดแทนให้กันครับ ไปแบบบ่ฟังไผเลยครับมูซันคิงพี่นะครับ พุ่งเลย ยอดที่สองนะครับยอดที่สองกำลังออก อ่า พอปลูกพวกนี้ขึ้นนะครับปลูกไว้ทดแทนปุ๊บ ก็รู้สึกว่าพวกต้น ใหญ่ๆเพิ่นนี่นะครับ ที่เพิ่นบ่สมบูรณ์นี่ เพิ่นก็ย่านขนาดครับเพิ่นก็ เริ่ม เริ่มเบ่งโตขึ้นนะนะครับให้มันทันเขาเพิ่นว่ามันบ่ทันแล้ว ผมว่ามูซันคิงนี่มันไปเร็วอีหลี แต่ก็รู้สึกว่าเพิ่นจะจะย่านเฮาขุดออกหั่นล่ะครับเพื่อนๆ เพิ่นก็เลยแข่งขันอย่างงามน้ำเขาอีกรอบนึงมั้ง <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เว้าเปรียบเทียบไปนะครับตามที่เฮาสังเกตเบิ่งมันจะเป็นแบบ คือจังอิจฉากันนี่ล่ะ ถ้าเฮาปลูกแบบนี้ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายนะครับเพียงแต่ว่าการมองเห็นแล้วมันเหมือน เหมือนกับสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคน แก่งแย่งสิ่งดีกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็บ่มี อิหยังมากมายนะครับเพียงแต่ว่าอยากเอามาเว้าสู่เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ อ่าถ้าต้นใดมันบ่โอเคเฮาก็ เตรียมการเปลี่ยนได้เลยนะครับสำรองเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับฝากกดติดตามให้แน่เด้อเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับ